สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะในเกม Minecraft วันนี้เรามี mod ดีๆ mod น่ารักสนุกๆมาให้ทุกคนได้ไปเล่นกันนะคะ ก็วันนี้เราจะมาแจก mod เป็น mod เอ่อเพิ่มผลผลิต แบบว่าชาวสวนนะแบบมีผักผลไม้เพิ่มเข้ามาในตัวเกมนะคะ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าเอ่อก็อยากจะบอกทุกคนว่าคลิปนี้นะคะจะสอนลงนะคะ วิธีลงอยู่ท้ายคลิปนะคะ ดูคลิปให้จบนะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็อันนี้นะคะจะเป็นตัว mod ที่อัปเดตมาใหม่นะคะ ก็จะมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะเลย ก็จะมีผักผลไม้นะคะ ตามที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ทุกคนเห็นแบบชัดๆดีกว่า โอเคใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบนี่มาแล้ว ทุกคนก็จะได้เห็นนะคะ มันก็จะมีแบบว่าเป็นพวกพริก พวกข้าวโพด พวกองุ่น สตรอเบอรี่ แล้วก็ tomato อะอะไรนะ เออมะเขือเทศ เออ แล้วก็มีพวกแบบดอกคาโมไมล์ แล้วก็มี เออเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีดอกลาเวนเดอร์ เออ คือมันแบบเยอะมากเลยทุกคน อันนี้ที่ที่เราจะให้ดูแล้วก็ที่เราพูดมานี่ก็คือคร่าวๆนะคะ แต่ว่าทุกคนก็ดูเอาตามในคลิปเลยก็คือของเยอะมาก มีสิ่งที่ให้เราปลูกเยอะมากเลย นี่ก็จะเป็นพวกเมล็ดพันธุ์นะคะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ ก็ที่เราเอามาปลูกให้ทุกคนดูตอนนี้นะคะ เป็นผลผลิตแค่คร่าวๆใน mod นะคะ ตามจริงคือมีเยอะมากกว่านี้เนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มที่สิ่งมีชีวิตก่อนเลยดีกว่า ก็คือตัวนี้นะคะจะเป็นชาวบ้านที่สามารถเราสามารถเทรดของกับน้องได้นะคะ ก็เอา Emerald มาแลกนะ ก็จะได้เป็นพวกเมล็ดพันธุ์หรือว่าผลผลิตเนี่ย อย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็จะได้พวกเลมอนอะไรอย่างนี้นะ ต่อไปคือตัวต่อไปก็จะเป็นเหมือนน้องเป็นอะไรนะ หุ่นไล่กา แต่ว่าน้องสามารถเก็บของให้เราได้นะคะ เอาของมาไว้ที่ตัวน้องได้ น้องก็จะตัวสูงๆแบบนี้เลย ก็ประมาณนี้นะคะ สิ่งมีชีวิตก็จะมีอยู่สองตัวนะคะ ก็เอ่อชาวบ้านเราสามารถพบเจอได้ทั่วไปเลย น้องก็จะสปอนออกมาเรื่อยๆ ให้เราแบบสามารถเทรดของได้นะคะ เอ่อแล้วเราก็จะพาทุกคนมาดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเห็ดนะ เห็ดก็จะปลูกในดินเห็ด ส่วนว่าส่วนเอ่อมีเอ่อผลผลิตบางอย่างที่มันต้องปลูกในทรายนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูผลผลิตอื่นๆอยู่ข้างในนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกองุ่นนะ แล้วก็มีพวกเอ่อหัวผักกาดม่วง หัวผักกาดเขียว มีนี่นะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยบางอันเราก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะ มันเยอะมาก นี่นะ มันก็จะเป็นแบบ ปลูกแบบนี้ได้แล้วเราก็สามารถเก็บแบบนี้ได้เลย น้องก็จะขึ้นมาแบบนี้ เนี่ย อันนี้เป็นหัวผักกาดม่วงนะ แล้วก็ตรงนี้นะจะเป็นพริกนะที่ทุกคนเห็นแดงๆนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นสับปะรดนะคะ pineapple plant ใช่ไหมเนี่ย ใช่แหละ <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นพริกนะคะ เออ นั่นแหละ แล้วก็มาเก็บให้ทุกคนดูนะ เวลามันโตเราก็จะได้ผลผลิตแบบนี้เลย แล้วทุกคนก็อาจจะคิดใช่ไหมว่าเมื่อเราเก็บแล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เราก็สามารถทำได้เยอะเลยนะคะ อย่างเช่นเอาไปทำกับข้าวนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่าเราเอาไปทำกับข้าวอะไรได้บ้างนะ เอ่อ อาหารดีกว่า เรียกว่าอาหารดีกว่า โอเค เรามาดูต้นไม้ที่เพิ่มเข้ามาในตัว mod นี้นะคะ ก็จะเป็นซากุระของ mod นี้นะคะ จะเป็นต้นซากุระแบบนี้เลย ซึ่งมันจะแตกต่างกับตัวเกม Minecraft นะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกับ เอ่อ เปรียบเทียบกันดีกว่าว่าระหว่าง ว่าระหว่างของตัวเกมกับของ mod เป็นยังไงนะ ของตัวเกมก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะ มันจะมีความฟุ้งฟิ้งวุ้งวิ้งแบบนี้เลย แต่ว่าใน mod ใน mod ที่เราใส่มานะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ต้นมันจะเล็กๆกว่านะ แล้วจะไม่มีความมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งเท่าไหร่นะนี่ ดูแตกต่างกันมากเลยนะคะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาดูอีกต่อไปเลยดีกว่า ต้นต่อไปก็คือต้นสีแดงนี้นะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรด้วยนะคะ อันนี้นะ มันเป็นแบบต้นใหญ่ๆ แล้วก็สีแดงนะ อยากจะบอกทุกคนว่าที่เราไม่ไม่รู้ทั้งหมดเนี่ย เพราะว่ามันเป็นตัวที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะ แต่แต่ที่เราเคยเล่นเนี่ยมันเป็นรุ่นรุ่นที่ยังไม่ได้อัปเดตนะ มันก็เลยแบบไม่ค่อยรู้อะไรมากที่มันอัปเดตออกมานะ ก็เรามางมหาหาความรู้ด้วยกันนี่แหละทุกคน โอเค ก็จะประมาณนี้ อ่า แล้วอยู่ๆฝนตกเดี๋ยวขอ ขอปิดฝนก่อนนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าต้นเนี้ยคือเราปลูกแล้วมันปลูกไม่ได้นะ กดคลิกขวาแล้วมันก็ปลูกไม่ได้นะทุกคน เอออันนี้เราก็เอามาให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้จะเป็นหลอกพวกคาโมไมล์ลาเวนเดอร์นะ นี่ พวกดอกนี้นะคะ เราก็เอาไปใส่ในกระถางเพื่อเพิ่มความสวยงามได้นะ นี่ดอกต้นสีแดงนี่ก็คือแบบสวยมากเราชอบเลยนะ ในเวอร์ชั่นเก่าไม่มีนะคะ เราจะไปเล่นเวอร์ชันใหม่ด้วยกันนะ <laughs> โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าอาหารกับข้าวกับปลาเนี่ยมันมีอะไรที่แบบน่าสนใจให้เราบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะทุกคน โอเค ก็อยากจะบอกทุกคนว่ามันก็มีต้นไม้มาใหม่ใช่ไหม แบบใน mod นะ มันก็จะแบบมีไม้มาใหม่ให้เราแบบสามารถ craft ได้ด้วยแหละเนาะ มีไม้ก็ต้องมีอุปกรณ์ที่ทำจากไม้ได้นะ ค่อนข้างเยอะนะทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวกับข้าวนะคะ นี่ เดี๋ยวทุกคน อันนี้จะเป็นบุหรี่นะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูด้วยว่ามันสูบบุหรี่ได้ด้วยนะ คือแบบเจ๋ง เจ๋งไปเลยอ่ะ ส- สำหรับ <laughs> สำหรับสายเขียวหรือเปล่า ดูดีทุกคน นี่คือการดูดบุหรี่นะคะ น้อง Minecraft ดูดบุหรี่ได้แล้วนะคะทุกคน <laughs> มันเป็นแค่เกมนะคะ เพื่อความสีสัน เพื่อความบันเทิงนะคะทุกคน โอเค ดูดิ ทุกคนจะมองเห็นตรงจมูกใช่ไหม นั่นแหละทุกคน โอเค จากนั้นนะ แล้วเรามาดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูขอดูอันนี้ก่อนมันคืออะไร อันนี้ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรหรือมันเอามาทำอะไรได้บ้างนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่อาหารกันเลยดีกว่า ว่าอาหารเราเนี่ยมีอะไรบ้างนี่นะ ก็อาหารก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนกินดีกว่าว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างในเวลาที่เรากินอาหารแต่ละอันนะ โอเคทุกคนนี่ก็เป็นอาหารนะที่มีนะ แต่ว่าอาจจะมีเยอะกว่านี้นะ เราอาจจะไม่ได้แบบใส่มาหมดนะ โอ้ยรู้สึกว่าจะดึกอีกแล้ว เดี๋ยวขอนอนก่อนดีกว่าทุกคน โอเคค่ะทุกคนมาเช้าแล้วนะคะ เรามาลองกินอันแรกกันเลยดีกว่า อันแรกก็จะน่าจะเป็นการเพิ่มหัวใจนะ แบบว่าเวลาแบบมีแบบต่อสู้อะไรอย่างนี้แล้วแบบทำให้หัวใจแบบแข็งแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะ ต่อไปอันนี้นะ มันก็ไม่มีเอฟเฟกต์บางอันก็ไม่มีเอฟเฟกต์ที่จะช่วยเหลือเรานะ อาจจะเป็นแค่การกินเพื่ออิ่มอย่างเดียว ส่วนตัวนี้นะจะมีเอฟเฟกต์โล่กันไฟอะไรประมาณนี้นะ เรายังไม่เคยลองเอาไปเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดนะ เคยเล่นอยู่แต่ว่ามันเรายังไม่ได้ถึงขั้นนี้นะ คิดว่าจะเริ่มเล่นใหม่ด้วย เพราะว่ามันอัปเดตใหม่เนาะ โอเคทุกคน นี่นะมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ค่อนข้างนานอยู่อันนี้นะ ตัวส่วนตัวนี้นะ อันนี้รู้สึกว่าจะนานที่สุดแล้วในการทานอาหาร ดูดิ มันก็จะหมดช้ามาก โอเคทุกคนหมดแล้วนะ แล้วเราก็มาลองกินอันอื่นๆดูบ้างเลย แบบว่าอันนี้มันก็ไม่ขึ้นเอฟเฟกต์นะ อาจจะกินเพื่ออิ่ม เออ แล้วแต่อันนะ แล้วก็อันนี้ ส่วนอันนี้จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะ พอเรากินแล้วแบบวิ่งเร็วมาก ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะ เป็นเบียร์นะคะ พอเรากินไปปุ๊บ มันจะทำให้เรามึนค่ะ วิงเวียนศีรษะ เพราะว่าเมานั่นแหละทุกคน มันจะทำให้เราเมานะ มีทั้งบุหรี่ มีทั้งเบียร์เลยนะ แล้วก็ยังไม่จบแค่นี้นะ มันจะมีไวน์ด้วยเนี่ย เป็นขวดไวน์อะไรเงี้ย อย่างนี้นะ แล้วก็มีพวก เอ่อ น้ำอะไรเยอะแยะ เป็นพวกแยม พวกอะไรอ่ะ เราเอาสามารถมาทำเป็นแยมได้ คือมันดีมากนะคะ ดูดิ พอเรากินไวน์ปุ๊บ เราก็จะเวียนแบบนี้เลย ก็คือเมานั่นแหละ โอเคทุกคน นี่นะ เนี่ย เวลาเราเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหม เราก็จะเจอกับน้อง เอาแต่น้องหายไปละ น้องจะโผล่มาเรื่อยๆแบบนี้นะ แต่ว่าก็จะทิ้งตัวนี้ไว้ มันก็คือตัวนั่นแหละ ชาวบ้าน เอ็น พี ซี ที่เพิ่มมาในมอดนั่นแหละทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า เออเออลืมไปบอกลืมลืมบอกทุกคนไปว่าต้นไม้เนี่ยมันเป็นพวกต้นอ่อนของต้นพีชต้นอะไรนะ มันสามารถปลูกได้เพื่อหาผลผลิตได้นะ แต่ว่าเรายังไม่เจอผลผลิตนะคะ ก็เก็บไว้ก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มดูวิธีการโหลดกันเลยดีกว่าว่า วิธีการโหลดเนี่ยโหลดยังไงนะคะ ไปไปเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคน โอเคค่ะ อันนี้ก็เข้ามาที่หน้าจอมือถือของเราแล้วนะคะ ก็เราก็จะทิ้งเว็บลิงก์นี้นะคะ อยู่ใต้คลิปนะคะ ทุกคนสามารถกดเข้ามาแล้วก็จะมาโผล่หน้านี้ด้วยกันเลย โอเค เมื่อเราโผล่หน้านี้แล้วนะคะ กดเข้าลิงก์มาแล้ว ก็เลื่อนลงมาเลยค่ะ ตามเราลงมาเลย เลื่อนมาไกลหน่อยนะคะ ทุกคน นี่เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาไกลๆหน่อยนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอกับสิ่งนี้นะคะ มันจะเขียนว่าดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันจะมีให้เราเลือกโหลดอยู่สองอันนะคะ ก็ตรงนี้นะคะนี่ เอ่อทุกคนอาจจะเห็นแล้วแหละ โอเค มันจะมีให้เราเลือกอยู่สองอันเนาะ ก็เราจะกดไปที่ลิงก์แรกนะคะ กดไปที่ลิงก์แรกค่ะ พอกดเข้าไปปุ๊บก็ติ๊กว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ ก็เสร็จแล้วเราก็รอนะคะ รอจนกว่าเขาจะโหลดแบบนี้เสร็จนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ตอนนี้ก็ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็กดไปที่ Get Download เลย แล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้อีกครั้งให้กดอันแรกเลยนะคะ พอกดลิงก์แรกไปแล้วก็รอสักพักนะ ของเรามันจะขึ้นมาแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าของมือถือเพื่อนๆจะขึ้นมาแบบเราหรือเปล่าเนาะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็รอที่จะดาวน์โหลดเขาแบบนี้ไปเลย โอเคค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีอยู่ตัวโปรแกรมนี้นะคะ เป็น อาร์ เอ็กซ์ File Explorer นะคะ กับตัว Minecraft Minecraft นี้เราซื้อมาจาก Play Store นะคะ ส่วน Minecraft เถื่อนเราไม่รู้ว่าลงได้ไหมนะคะ ไม่เคยลงนะ โอเค เมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็กดไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็กดที่ตัวตัวที่เราโหลดมานั่นแหละ แล้วเรากดเข้าไปมันก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ Minecraft ให้เรากดเข้ามาได้เลยนะคะ พอเราเข้ามานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ที่เราต้องตัดออกนะคะว่าเข้า อาร์ เอ็กซ์ File Explorer ไปยังไงนะ เพราะว่ามันเคยลงไปแล้ว แล้วคลิปเรามันโดนติดลิขสิทธิ์นะ ไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรเราก็เลยต้องตัดช่วงนั้นออกนะคะ ทุกคน ก็ถ้าใครยังไม่รู้วิธีโหลดนะ ไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ มีวิธีสอนที่ละเอียดกว่านี้นะคะ ในช่วง อาร์ เอ็กซ์ File Explorer นะคะ โอ๊ย พูดผิดพูดถูกหมดแล้วนะคะทุกคน โอเค รอสักครู่ก็เข้ามาที่ตัวเกมแล้วก็จะมีเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ ทุกคน พอขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ไปดูกันได้เลยว่ามันจะขึ้นมาหรือเปล่านะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหน้า Minecraft ของเราเอง เดี๋ยวก็รู้สึกว่าขัดหูขัดตากับ skin นะ ไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยน skin นะ ลืมเปลี่ยนนะทุกคน โอเค พอเข้ามาแล้วก็กดไปที่ Play เลยดีกว่า ไปเริ่ม ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าทุกคน อ่ะ เราจะสร้างโลกใหม่เลยไป Create New เลยนะ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้ นี่เลื่อนลงมานะคะ เราก็จะเจอกับพวก mod นะ นี่ตรงนี้นะ พวก Resource Pack นะ แล้วก็จะเห็นตัวที่เราโหลดมาเมื่อกี้เลยเป็นตัวนี้นะ แล้วก็กดใส่ไปได้เลยนะ โอเค ทุกคนน่าจะรู้วิธีการใส่ดีแล้วแหละช่วงนี้เนาะ ก็ไม่ต้อง เอ่อ บอกอะไรมากนะ ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะ อาจ หรือว่าอาจจะมีใครที่ยังไม่รู้ก็ลองลองทำดูนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ให้กดมาที่เกมแล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ จากนั้นก็กดเปิดให้หมดเลยตรงนี้ สำหรับเราเราก็จะกดเปิดตรงนี้ให้หมดเลยนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่ม create new ได้เลยนะคะ ก็คือสร้างโลกได้เลย โอเค เราสักแป๊บนะคะ มันอาจจะช้าหน่อยนะ ก็อยากจะบอกทุกคนไปว่า คลิปที่เราเอาชีวิตรอดกับคุณเซมใน ในชาวสวนอะไรเนี่ย คือเราอาจจะต้องได้เล่นใหม่นะคะ เพราะว่ามันอัปเดตใหม่แล้วเราเป็นการเปิดแมปกันนะคะ มันก็เลยแบบไม่สามารถใส่อันใหม่ไปได้เลย มันจะต้อง มันจะต้องแบบ เอ่อ สร้างใหม่อย่างเดียวนะคะทุกคน เพราะว่าเราเล่นในโปรแกรมเล่นด้วยกันเนาะ มันไม่ได้เล่นทาง Xbox นะทุกคน โอเค เราก็รอนะคะ ระหว่างรอเราก็จะพูดคุยกับทุกคนไปด้วยนะคะ โอเค มันก็จะช้าหน่อยนะ ต้องรอไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนะคะทุกคน โอเค โอ้ย ช้าเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ตอนนี้ก็สร้างโลกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ลืมที่จะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด Creative นะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนก่อนนะทุกคน ลืมไงเมื่อกี้รีบรีบเกิน นี่เราก็มาเปลี่ยนเป็น Creative ตอนนี้ก็มารอลองดูกันได้เลยว่ามีข้าวของใหม่ที่มากับมอดมาหรือยัง เลื่อนลงมาดูให้สุดสุดๆเลยนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาเลยเนี่ย ทุกคนก็จะได้เล่นเลย นี่ของที่เพิ่มเข้ามาในมอดก็ประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้ก็แสดงว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นมอดนี้นะคะ หากมีมอดอะไรดีๆ เดี๋ยวเราจะมาแจกเรื่อยๆนะคะ ทุกคน แต่ว่าต้องรอหน่อยนะ เพราะว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลานะคะ เพราะทำงานด้วยนะคะ ทุกคน โอเค สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ